เริ่มกันเลยเนาะคือพี่ท่านเนี้ยค่ะต้องการให้ขวัญไปดูดวงที่บ้านที่ต่างอำเภอนะคะแล้วพอไปถึงเนี่ยชาวบ้านแถวนั้นก็ให้ความสนใจคือก็อยากมาดูด้วยก็คือมีการต่อคิวกันนะคะ
อืม
อืม
จนถึงมาถึงคิวของสามีภรรยาคู่หนึ่งขวัญให้นามสมมุติว่าพี่โบกับพี่แบงค์
ครับ
ค่ะ
นะคะ แล้วตัวพี่แบงค์เนี่ยที่เป็นสามีก็ดูก่อน พอยังไม่ทันได้ดูอะไรเลยอะค่ะคือขวัญเห็นเป็นภาพของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งผมสั้นใส่เสื้อสีเขียวมะนาว
อืม
ยืนอยู่ริมบ่อน้ำ
อืม
บ่อหนึ่งแล้วก็หันหน้าไปทางบ่อน้ำทีนี้เด็กคนนี้ก็ไม่ได้พูดอะไรกับขวัญเลยขวัญก็เลยหันไปถามพี่แบงค์ว่า รู้จักใครที่มีลักษณะแบบนี้บ้างไหม
อืม
อืม
พี่แบงค์เงียบแล้วก็น้ำตาคลอ
อืม
แล้วคำตอบที่ได้คือลูกสาวผมเองครับน้องจมน้ำเสียชีวิตเมื่อปีที่แล้ว
อ
โอ้โฮื
ม
ที่นครสวรรค์
ใช่ค่ะ ที่นครสวรรค์เลยค่ะแต่ว่าอยู่ต่างอำเภอค่ะ
ครับ
อืมอืม
ค่ะต่อไปค่ะ
แล้วหลัง ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็เราก็เลยได้คุยกันเรื่องราวเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็เป็นจุดเริ่มต้นคือย้อนกลับไป10 ปีที่แล้วค่ะ
อืม
ตัวพี่โบที่เป็นภรรยาตั้งครรภ์แรก ก็ปกตินะคะก็คือตั้งครรภ์จนถึงอายุครรภ์ได้8
ค่ะ
เดือน มีอยู่คืนหนึ่งพี่โบปวดท้องมาก
อืม
ปวดท้องแล้วพอตอนเช้าพี่โบก็เลยเข้าไปหาหมอ
อืม
เพื่อตรวจว่า ปวดท้องเนี่ยเป็นเพราะว่าอะไร คุณหมอตรวจไม่เจอการเต้นของหัวใจน้องแล้ว
อ
อืม
อืมื
ม
แล้วพี่โบก็คลอดออกมาเองคือเขาจะเรียกว่าเป็นการแท้งสมบูรณ์โดยที่ไม่ต้องมีการ
ค่ะ
ขูดมดลูกใด
อืม
ๆแล้วก็คุณหมอก็ให้คำวินิจฉัยว่าการเสียชีวิตของเด็กในครรภ์ครั้งนี้คือเกิดจากการที่รกพันคอค่ะ
อืมอืมอืม
อืม
เหตุการณ์นี้ก็ผ่านไปจนกระทั่งหนึ่งปีถัดมา
อืม
1 ปีถัดมาตัวพี่โบก็ตั้งครรภ์อีกเช่นเคย พอตรวจครรภ์เจอปุ๊บพี่โบเขาก็ฝากครรภ์จนอายุครรภ์ได้ประมาณ4 เดือน
อืม
พออายุครรภ์4 เดือนเนี่ย พี่โบก็เกิดอาการปวดท้องอีกครั้ง
ค่ะ
เหมือนกันเลยค่ะแต่ครั้งนี้ตัวพี่โบบอกว่า เป็นการเข้าห้องน้ำแล้วน้องหลุดออกมาทั้งหมด
อีกแล้ว
แล้ว ใช่ค่ะเป็นการแท้งครั้งที่สองแล้วพอไปตรวจกับคุณหมอคุณหมอก็
ค่ะ
บอกเป็นแจ้งว่าเป็นการแท้งสมบูรณ์อีกเช่นเคยคือไม่ต้องมีการขูดมดลูกใดๆทั้งสิ้น
อืม
อืม
ค่ะแล้วหลังจากนั้นอีก1 ปี เรียกได้ว่าปีต่อปีเลยนะคะ
เออ
1 ปีถัดมาพี่โบตั้งครรภ์แต่ครั้งเนี้ย คลอดน้อง สมบูรณ์32ประการ
อืม
ครับ
น้องเป็นเด็กน่ารัก นะคะอารมณ์ดีขวัญสมมุติน้องให้ชื่อน้องน้ำนะคะ
อืมค่ะ
อืม
น้องน้ำก็ใช้ชีวิตปกติของเด็กทั่วไปนะคะไปโรงเรียน ไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนที่บริเวณแถวบ้านปกติ
อืม
จนวันเกิดเหตุน้องน้ำเนี่ยมีอายุ7 ขวบกว่า
อืม
วันนั้นเป็นวันหยุด โรงเรียนนะคะแล้วน้องน้ำเนี่ยก็ไปเล่นกับ เขาเรียกว่าลูกพี่ลูกน้องเนาะลูกพี่ลูกน้องอะค่ะที่ฟาร์มหมูของญาติญาติ ไปเล่นกันปกติของวันหยุดน้องอยู่แล้วแต่เผอิญว่าวันนั้นตัวพี่แบงค์กับพี่โบอะค่ะเขา
อืม
มีอาชีพขายของวันนั้นคือเป็นช่วงที่เขารับทุเรียนเพื่อมาขาย
อืม
พี่แบงค์เนี่ยก็เลยจะไปรับ น้องน้ำเนี่ยเพื่อมาขายของด้วยกัน
อืม
ปกติน้องก็จะมาด้วยนะคะแต่วันเนี้ย น้องไม่ยอมมาน้องปฏิเสธ น้องบอกว่าจะอยู่เล่นที่นี่ อ่ะพี่แบงก์ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เลยฝากญาติๆว่าวันนี้น้ำไม่ได้มาด้วยนะฝากดูแลด้วยแล้วพี่แบงก์กับพี่โบก็แยกกันขายของคนละที่ แต่พอไม่นานค่ะ ระยะเวลาห่างแค่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้น ตัวพี่โบได้รับสายจากแม่พี่แบงค์
อืม
โทรมาแจ้งว่า น้องจมน้ำ
อืม
ตอนนี้ยังหาร่างไม่เจอเลย
อ้าว
อืม
ตัวพี่โบเองก็ตกใจมากก็เลยโทรไปหาพี่แบงค์ ให้พี่แบงค์เนี่ยไปหาน้องในสถานในบ่อน้ำก่อน
ค่ะ
คือพี่แบงค์จะอยู่ใกล้กว่า
อืม
พอตัวพี่แบงค์มาถึงที่บ่อน้ำนั้นภาพที่เห็นก็คือชาวบ้านก็ช่วยกันมุง ดูกันใหญ่เลยนะคะคือ
อืม
อืม
แล้วก็มีชาวบ้านบางส่วนก็คือช่วยงมอยู่แต่ก็ยังหาไม่เจอ เหตุการณ์ครั้งเนี้ย มีคนจมน้ำด้วยกัน3คน
ครับ
อืมอืม
นะคะ มีน้องน้ำ1คนแล้วก็มีคุณลุงของน้องน้ำ1คน
อืม
แล้วก็มีลูกพี่ลูกน้องที่วัยใกล้เคียงกันอีก1คน
อืม
อืม
แต่ลูกพี่ลูกน้องของน้องน้ำอะค่ะ ไม่เสียชีวิตคือรอดมาได้
อืม
ค่ะ
แต่คุณลุงกับน้องน้ำเนี่ยคือจมหายไปยังหาร่างไม่เจอ
อืม
พอตัวพี่แบงค์ไปถึง ตัวพี่แบงค์ก็เลยนึกตั้งจิตขอเจ้าที่เจ้าทางให้เปิดทางให้ตัวพี่แบงค์เนี่ยค้นพบร่างน้องแล้วก็ลุงขึ้นมาให้ได้
อืม
พอพี่แบงค์ลงไปในน้ำไม่นานค่ะ พี่แบงค์บอกว่ารู้สึกว่ามีเหมือนกับเท้าเนี่ยเด้งเข้ามาโดนมือ
ค่ะ
พอพี่แบงค์จับ ได้ปุ๊บพี่แบงค์ก็ค่อยๆดึงน้องขึ้นมาก็เป็นร่างของน้องน้ำจริงๆ
อืม
อ้าว
โอ้ย
แล้วภาพที่พี่แบงค์เห็นคือ ก่อนที่น้องน้ำจะลงจะจมน้ำอะค่ะ
อืมอืม
น้องน้ำอะทานขนมจีนคลุกน้ำปลาไปค่อนข้างเยอะ
อืม
อืม
แล้วพอตัวพี่แบงค์อุ้มน้องน้ำขึ้นมา ขนมจีนออกจากปาก ของน้องแบบกระจายเต็มไปหมดเลย
อืม
อืม
มันเป็นภาพติดตาที่ตัวพี่แบงค์เองก็บอกว่าหลังจากนั้นพี่ก็ไม่ทานขนมจีนอีกเลย
โอ้ย
อืมอืมอืม
อืม
แล้วพี่แบงค์ก็อุ้มร่างน้องขึ้นมา พออุ้มร่างน้องขึ้นมาชาวบ้านที่ช่วยกันงมอยู่ตรงนั้นก็เจอร่างของคุณลุงห่างกันไม่ไกล
อืม
อืม
ก็ช่วยกันขึ้นมา พอช่วยขึ้นมาปุ๊บก็ทำการส่งโรงพยาบาลก็ตามทำตามกระบวนการทั้งทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ทางความเชื่อทางศาสนานะคะ ทางความเชื่อทางศาสนาเนี่ยก็มีการเชิญพระที่เคารพนับถือเพื่อมาเชิญดวงวิญญาณของน้องแล้วก็ของลุงกลับบ้าน
อืม
นะคะเหตุการณ์นี้ก็ผ่านไป แล้วก็มีความแปลกๆเกิดขึ้นคืองานศพคืนวันที่สอง บ้านนอกอะค่ะเวลามีงานศพอะก็จะมีการนอนเฝ้าศพใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
คุณแม่ของน้องก็คือพี่โบก็นอนเฝ้าศพอยู่พอตกดึกพี่โบรู้สึกว่าได้ยินเสียงมีคนเดินอยู่บน หัวนอนที่พี่โบนอนอยู่เสียงเตาะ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 
อืม
อืมอืม
แล้วก็เหมือนมีคนมาดึงผมแบบเบาๆเล่นผมพี่โบแต่พี่โบไม่ความรู้สึกของตัวพี่โบที่สูญเสียลูกอะกลัวว่าถ้าลืมตามา แล้วน้องจะหายไป
อื
พี่โบก็เลยไม่ได้ลืมตาปล่อยให้เป็นเหมือนมีการเล่นผมแบบเนี้ยต่อไปเรื่อย
ม
ค่ะ
อืม
ๆแล้วก็ถัดมาเหตุการณ์ถัดมายังอยู่ในคืนงานศพนะคะ ก็มีหลานในวัยเดียวกันเนี่ย เห็นน้องยืนอยู่ในบ้าน
อืม
เห็นน้องยืนอยู่ในบ้าน อันนี้ก็ ไม่มีอะไรที่น่ากลัวมากแต่ พอช่วงถึง ทำบุญ100 วัน พอทำบุญ100 วันเนี่ยตัวพี่โบกับตัวพี่แบงค์อะค่ะเขาก็ช่วยกันจัดการเรื่องอาหารจัดการเรื่องงานเรื่องดอกไม้เรื่องรูปงานศพอะไรอยู่ข้างภายในงานแต่ว่าข้างนอกเนี่ยก็ชุลมุนไม่แพ้กัน
อืม
เพราะว่าตัวน้องน้ำอะค่ะมีการมาแฝงร่างของญาติ
อืม
อืม
แล้วบอกว่าหนูพาเพื่อนมาด้วยแต่เพื่อนมาเข้ามาไม่ได้เพราะว่าเจ้าที่ไม่ให้เข้า
เออ
แล้วก็ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้ แล้วก็บอกกับญาติญาติที่มุงอยู่ตรงนั้นว่าอยากกินขนมจีนจังเลย
อืม
อืม
ขวัญก็สอบถามไปทางตัวพี่โบกับพี่แบงค์ว่าอ้าวแล้วจังหวะนั้นน่ะตัวพี่โบกับพี่แบงค์อ่ะทราบไหมว่าน้องมาเข้าร่าง พี่โบกับพี่แบงค์บอกไม่ทราบเลยเพราะว่าญาติญาติ ไม่อยากยังไม่อยากพูดให้ฟังในตอนนั้น
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แต่ตัวพี่โบกับพี่แบงค์อะมาทราบอีกทีคือตอนที่เห็นคุณย่าของน้องอะค่ะ
อืม
เอาขนมจีนไปวางไว้หน้ารูป
โอ้ย
อืม
อ๋อก็คือเด็กเหมือนเด็กชอบใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
อืมอืม
เอาขนมจีนไปวางไว้หน้ารูป
ค่ะ
ทางพี่แบงก์ก็เลยสอบถามว่าอ้าวทำไมต้องเอาขนมจีนมาอีกในเมื่อก็อาหารการกินเนี่ยคือก็เต็มหมดแล้ว
อืม อืมอืม
อืม
ทางคุณแม่ของพี่แบงก์ก็เลยต้องยอมเล่าให้ฟังว่าน้องมาแฝงร่างของญาติแล้วพูดแบบนี้
อ
เออื
ม
แล้วหลังจากนั้นตัวพี่แบงก์กับพี่โบก็เลยรู้สึกไม่สบายใจคิดว่าน้องอ่ะน่าจะยัง กลับมาบ้านไม่ได้ก็เลยมีการ
เพราะเจ้าที่แม่เข้า
ใช่ค่ะก็เลยมีการเชิญพระ ไปอีกไปเชิญดวงวิญญาณของน้องกลับบ้านอีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นครั้งที่สองนะคะ
ค่ะ
อืม
ในการเชิญแล้วหลังจากนั้นผ่านไปนะคะประมาณ1 เดือน
อืม
อืม
มีคนแถวบ้าน ฝันเห็นน้องคือคนแถวบ้านคนนี้ พี่โบกับพี่แบงค์บอกว่าเป็นคนช่วยเลี้ยงน้องมาตั้งแต่ตอนเด็ก
อืมอืม
อืม
ๆแล้วน้องก็ไปเข้าฝันว่าอยากกินเฟรนช์ฟรายจังเลย
อ
อืม
ื ม
แต่ มีประโยคหนึ่งที่พูดหลังจากนั้นคือ เขาไม่ให้หนูมาเขาตีหนู
อ่า
เขาตีหนู
ใครอ่ะ
ค่ะ
ใครอ่ะ
นี่แหละค่ะคือทุกคนก็งงมากว่าเขาตีหนูเขาไม่ให้หนูมาคนเนี้ยคือใคร ทีนี้ คนแถวบ้านก็เลยมาบอกพี่โบว่าเขาฝันแบบนี้นะ
อืม
อ่ะก็มีการทำบุญตักบาตรเฟ้นฟรายไปให้น้อง แล้วก็เลยเกิดการเชิญดวงวิญญาณของน้องเป็นครั้งที่3
โอ
อืม้
เพราะว่ารู้สึกว่าน้องน่าจะยังไม่ได้กลับจากคำพูดที่น้องมาบอกคนแถวบ้าน
อ่า
อ่า
ค่ะค่ะ
แล้วหลังจากนั้นไปอีก เพื่อนของพี่โบ
อืม
ก็ฝันเห็นน้อง ที่มาพูดเหมือนกัน3 ครั้ง
อืม
ว่า เขาตีหนูเขาไม่ให้หนูมา
อืม
มันแปลมาในฝันเหรอลูก
เป็นการฝัน ใช่ค่ะเข้าฝันของเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่โบ
อืม อืม
อืมไปขอร้องให้หลายๆคนมาช่วย
ฝันด้วยกัน ใช่ค่ะฝันด้วยกัน3 ครั้ง ทีนี้พี่โบกับพี่แบงก์ก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมน้องยังพูดประโยคเดิมๆ
พูดซ้ำๆ
เขาตีหนูใช่ค่ะเขาตีหนูเขาไม่ให้หนูมาอยู่แบบนี้
อืม อืม
จนกระทั่งทำบุญครบ1 ปีซึ่งเป็นวันเดียวกันกับที่มาเจอขวัญ
อืม
ทีนี้ทุกอย่างก็เลย ได้คุยกันพอได้คุยกันเราก็เลยไปสถานที่นั้น
อืม
สถานที่อะไรคะ
ด้วยกันทั้งหมด เป็นบ่อน้ำค่ะเป็นบ่อน้ำที่น้อง
อ๋อบ่อน้ำที่เขาตกไปถูกต้องไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
เป็นบ่อน้ำที่น้องตกไป ภาพที่เห็นคือ สิ่งที่ขวัญเห็นคือเป็นร่างของดวงวิญญาณสีดำทั้งหมด ผมกระเซาะกระเซิงลอยอยู่ในน้ำแต่กอดน้องอยู่
อืม
อ
อ๋อื
มปีศาจ
คืออันนี้หมายถึงว่าคุณขวัญมีแบบว่ามีเซนส์เห็นอะไรพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
เป็น ใช่ใช่ค่ะ
อ่า
อืม
อ่าอ่าอ่า
ก็คือเราไปที่จุดเกิดเหตุ
ที่จุดเกิดเหตุอืม
เห็นเหมือนปีศาจ
ใช่ค่ะ
ดวงหนึ่งอ่ะกอดวิญญาณน้องอยู่
อืม
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
คือลักษณะของดวงวิญญาณเนี้ยจะ ถ้าในทางความเชื่อเขาก็จะเรียกกันว่าเป็นพรายน้ำ
อืมอืมอืม
อืม
ที่กอดน้องอยู่ น้องก็ดูน่าสงสารนะคะดูแววตาคือแบบว่าอยากกลับบ้านมากๆเรา
อ่า
อืม
ก็เลยให้ทางพี่โบเป็นคนจุดธูปเพื่ออัญเชิญน้องแล้วก็ให้ทางตัวพี่แบงค์สตาร์ทรถรอไว้เลย
อืม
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 หลังจากที่พี่โบเอ่ยเรียกชื่อแล้วก็เรียกน้องให้ขึ้นมาภาพที่เห็นคือน้องพยายามตะเกียกตะกายขึ้นมาจากฝั่งที่มันเป็นดินแล้วก็เป็นรากไม้ที่อยู่ในบริเวณนั้น
ค่ะ
ตะเกียกตะกายขึ้นมาจนมายืนอยู่ข้างหลังพี่โบ
อืม
อ่าอ่า
อ่า
แล้วเราก็เลยแจ้งให้พี่โบเดินไปที่รถโดยที่ไม่ต้องหันหลังกลับมาอีก
อืม
ในขณะที่กำลังเดินไปอะค่ะมีเสียงเย็นๆมาจากข้างหลัง
อืม
บอกว่าหนู จะไปไหน
ว้าย
ใช่แล้วทีเนี้ยทางตัวน้องน้ำอะค่ะ เขาทำทางดวงวิญญาณน้องน้ำเขาทำท่าเหมือนจะหันกลับมา
อืม
ขวัญก็เลยดุไปบอกว่าอย่าหันกลับมาเดินตามแม่ไป
อืม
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 จนเราเห็นว่าน้องเนี่ยไปตามแม่แล้ว แล้วเราก็ส่งน้องจนถึงบ้าน ก็มีการได้
อ๋อ
ก็คือก็พาเขากลับบ้านน่ะเหรอ
พูดคุยกันทั่วไป ใช่ค่ะเราก็เลยได้มีการพูดคุยกันว่าอันเนี้ยขวัญน่าจะรู้สาเหตุแล้วว่าทำไมน้องถึงยังกลับบ้านไม่ได้สักทีแล้วก็ไปเข้าฝันคนนู้นคนนี้
อืมอืม
หรือว่าไปบอกว่าเขากลับไม่ได้เขาตีหนูอันเนี้ยนี่คือเหตุผลที่น้องยังกลับไม่ได้
อืม
อ
อื
แล้ว
ืม
ม
ก็ทุกครั้งที่มีการเชิญขวัญว่าน่าจะเกิดจาก นี่แหละค่ะเขาเรียกน้องกลับมา แล้วน้องหันกลับ
อืม
ก็เลยยังกลับตามคุณแม่ไม่ได้สักที
อื
อืม
ม
ใช่ นั่นแหละค่ะเป็นลักษณะ
อ๋อ
อ๋อ
คล้ายกัน
อืม
เรื่องมันดูเหมือนจะจบนะพี่
อืม
เออยังไม่จบเหรอ
แต่ ยังไม่จบค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วต้นเหตุจริงๆจุดใต้ตำตอของทั้งหมดอ่ะอยู่ที่บ้านของพี่โบกับพี่แบงค์
ค่ะ
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
อ่ายังไงต่อ
คืออะไรวะ
<laughs> พอหลังจากนั้นที่เราเชิญดวงวิญญาณของน้องน้ำเสร็จเรียบร้อยขวัญก็กลับบ้านแล้วก็ ผ่านไปประมาณเดือนหรือ2 เดือนประมาณนี้ค่ะแล้วขวัญก็มีการตามเคสก็คือเหมือนมีการถามว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม
สบายดีไหมอะไรแบบนี้นะคะยังมีคนฝันเห็นถึงน้องไหม
อืม
ทางพี่โบกับพี่แบงก์ก็แจ้งว่า หลังจากที่เราเชิญดวงวิญญาณกันครั้งสุดท้ายน้องก็ไม่ได้ไปเข้าฝันใครอีกเลย
อืม
อืม
เออ
แล้วทีนี้คุยไปคุยมา ขวัญก็รู้สึกว่าขวัญเห็นภาพภาพหนึ่งเป็นภาพของกอไผ่2 กอ
อืม
แล้วก็ตรงกลางเป็นจอมปลวกแล้วทางตรงนั้นน่ะเป็นทางน้ำ
อีกแล้ว อืม
ขวัญก็เลยแจ้งทางพี่โบพี่แบงค์ว่า มีบ้านใครหรือรู้จักบ้านใครที่เป็นลักษณะแบบนี้ไหม
อืม
มันดูมีอะไรแปลกๆพี่โบกับพี่แบงค์ก็เลยบอกว่าบ้านพี่เองแต่มันเป็นหลังบ้านในช่วง
อืม
อ๋อ
วันที่ขวัญเชิญดวงวิญญาณไปขวัญไม่ได้เข้าไปหลังบ้านหรือว่าไม่ได้เดินสำรวจอะไรคือเราเชิญเสร็จเราก็กลับ
ค่ะ
ก็พี่โบกับพี่แบงค์ก็เลยแจ้งว่าเป็นหลังบ้านของพี่โบกับพี่แบงค์เองที่มีลักษณะแบบนี้ที่ขวัญเห็น
อืม
อ่า
ขวัญก็เลยบอกว่างั้นขอไปที่บ้านหน่อยได้ไหมรู้สึกว่า
อืม
มันยังไม่เคลียร์
อืม
อืม
รู้สึกมีอะไรแปลกๆพอไปถึงที่บ้านตัวพี่โบกับพี่แบงค์นะคะก็ขวัญก็เดินไปทางหลังบ้านเราก็เห็นอย่างที่ขวัญแจ้งอยู่จริงๆคือมีเป็นกอไผ่2 กอขนาบข้างจอมปลวกอยู่ตรงกลาง แล้วสิ่งที่เห็นคือเป็นดวงวิญญาณหญิงแก่ ที่ เขาใส่ชุดเหมือนผ้าซิ่นสีน้ำตาลเข้ม
อืมอืม
อืมอืม
ๆแล้วแสยะยิ้มยิ้มกว้างๆในปากเนี่ยเป็นสีเลือดปนหมาก
เออ
ว้ายคืออะไรวะ
เออ
ทุกคนก็สงสัย <laughs> แล้วเขาก็พูดกับขวัญมาคำหนึ่งว่า
เออ
ลูกสาวมึงกูขอนะ
เอา
อืม
ลูกสาวมึงกูขอนะ
มึงนี่คือหมายถึงใครคุณขวัญหรือว่าพี่โบ
หมาย ถึงตัวพี่โบ
หมายถึงดวงวิญญาณอ่ะ
ใช่ค่ะหมายถึงตัวพี่โบกับพี่แบงค์ค่ะ
อ่าอ่าอ่าค่ะค่ะ
อ๋อ
ทีนี้ก็เลยสืบสาวราวเรื่องมาได้ว่าที่ดินผืนนี้อะค่ะเป็นที่ดินที่ตกต้องคำสาป
อืมอืม
อืม
มานานมากๆใครที่อยู่ที่ดินผืนนี้จะอยู่ไม่เป็นสุข
อืม อ๋อ
คำสาปหนึ่งสองคำสาปที่เกิดขึ้นคือหนึ่งใครที่อยู่ที่ดินผืนนี้จะต้องอยู่เพียงแค่หนึ่งครอบครัวเท่านั้น
หนึ่งครอบครัว
หนึ่งครอบครัวคือหมายถึงพ่อแม่และลูก
อ่าครอบครัวเดียว
ถ้าเกิดมีใช่ค่ะถ้าเกิดมีพ่อแม่และลูกอยู่ในที่ดินผืนนี้ด้วยกันอีกจะเกิดการทะเลาะกันแบบอยู่ด้วยกันไม่ได้
อ่าครับ
อันนี้ขวัญก็แจ้งพี่โบเผื่อพี่แบงค์ไปและคำสาปที่สองที่โดนสาปมาคือถ้าพวกมึงอยู่แบบผัวเดียวเมียเดียวไม่ได้ ก็ชิบหายด้วยกันทั้งหมด
อ๋อ
ผัวเดียวเมียเดียวแล้วยังไงเขามีหลายผัวเมียหลายเมียเหรอ
แปลว่าใครอ่ะ เออ
อ่าห้ามแบบเจ้าชู้
อ่า
ประตูดิน
ใช่ใช่ค่ะแต่ทีนี้ก็มันก็มาย้อนกลับมาหาตัวพี่โบพี่แบงค์
อ๋อ
อ่า
อืม
อ้าวเขาก็ไม่ได้อยู่สองครอบครัว
อืม
อ่า
แล้วเขาก็ไม่ได้ผิดผัวผิดเมียใคร
เออ
แล้วทำไมถึงดวงวิญญาณดวงเนี้ยถึงใช้คำพูดว่าลูกสาวมึงกูขอนะ
เออ
อืม
เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ค่ะ ขวัญก็ถามย้อนกลับไปว่าการตั้งครรภ์ที่ผ่านมาเป็นลูกสาวทั้งหมดหรือเปล่า
ค่ะ
ทางตัวพี่โบก็แจ้งว่าใช่ค่ะเป็นลูกสาวทั้งหมดเลยแล้ว ตัวพี่แบงก์ก็ไม่ได้มีการเจ้าชู้หรือว่าผิดผัวผิดเมียใคร แล้วทำไมถึงยังอยู่ที่ดินผืนนี้แล้วเกิดวิบัติแบบนี้อีก
อืม
เหตุผลทั้งหมดทั้งมวลคือตัวพี่แบงก์เองอะค่ะ เล่าว่า จริงๆแล้วอะตัวคุณพ่อของตัวพี่แบงค์
ค่ะ
เป็นคนเจ้าชู้มาก
อ่า
อ่า
ก็อยู่ที่ดินผืนนี้ไม่ได้
อืม
ไม่กลับบ้านเลยแต่พอย้ายไปอยู่ที่ดินผืนใหม่ก็อยู่กับคุณแม่ได้ปกติสุข
อืม
ไม่ทะเลาะกัน
อืม
อ่าแล้วทางตัวพี่แบงค์อะค่ะ ทางดวงวิญญาณเนี่ยที่เขาบอกว่าลูกสาวมึงกูขอแล้วมีการฆ่าชีวิตของเด็กๆทั้งสามคนเนี่ย
อืมอืม
เหตุเพียงเพราะว่าอยากให้มีการทำบุญทำกุศลบนที่ดินผืนนี้เท่านั้นเองค่ะ
อ๋อก็คือไม่มีการทำบุญมาเลยในที่ดินผืนนี้
การเหตุผลเพียงเพราะอยากให้เกิดมีงานบุญ
เออ
งานกุศลบนที่ดินผืนนี้
อืม
เพราะว่าตัวพี่แบงค์เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน คือถ้าเกิดเหตุเรื่องราวที่ไม่สบายใจพี่แบงค์มักจะทำบุญตักบาตรหรือว่าทำบุญบ้านเขาก็เลยใช้การฆ่าชีวิตเด็กๆเพื่อให้เกิดงานบุญที่
อืม
อืม
ที่ดินผืนนี้เกิดขึ้น
โอ้แล้วคุณแบงค์
อ๋อ
อ๋อ
โหดอ่ะ
รู้อย่างนี้คุณแบงค์
โหดเกินไหมวะ
จะทำบุญให้อีก
เออ
ทำบุญแบบอื่นได้ไหมไม่ต้องมาทำบุญเพราะคนตายได้ไหมวะ
ไหมคะ เออ
ใช่อยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วแหละต้องเอาคืน
ใช่ค่ะอยู่ด้วยกันไม่ได้ค่ะ
จัดการเลยคุณหมอทำไงต่อ
แล้วก็เลย ใช่ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นพอรู้เหตุผลทั้งหมด ถ้าในทางความเชื่อเนี่ย การล้างเขาเรียกว่าเป็นการล้างอาถรรพ์ที่ดิน
อืม
เราจะไม่ไล่ดวงวิญญาณ
อืม
เราจะไม่พูดไล่แต่เราจะใช้การ ปราณีประนอม
อืม
อ่าคือหลังจากนั้นเราก็มีการล้างที่ดินแล้วก็มีการ นำดวงวิญญาณที่ผูกจิตผูกแค้นกับที่ดินผืนนี้มานาน
ค่ะ
จนตัวเขาเองก็ไปไหนไม่ได้เนี่ยค่ะ
อืม
ให้เกิดการ ปล่อยหรือปลง แล้วก็เข้าสู่กระบวนการภพภูมิ
อืม อืมอืม
ค่ะ
อ
อืมืแล้ว
ม
ก็เรื่องทั้งหมดก็คือจุดใต้ตำตออยู่ที่หลังบ้าน
อ๋อ
หลังบ้านนี่เองเป็นจุดเริ่มเป็นจุดเกิดเหตุถูกต้องไหม
เลย
อ่า
ใช่ค่ะ
ใครที่ชื่นชอบความหลอนแล้วก็ติดใจแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ
ใครที่กดแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนรวยรวยไปเลย
รวยเพีย
กดตรงนี้นะ กดตรงนี้นะ กดด้วยนะครับ
ง
กด subscribe นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ
อังคารคลุมโปง X